โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ก็ไม่ได้มีชื่อว่า Marvel Omega วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ถูกปรับแล้วก็เปลี่ยน skill ใหม่นะทุกคนนะ โอเค ตัวแรกจะเป็นทางฝั่งของ Invisible Woman แต่เราใช้ skin เป็นของ Glinda Good Bitch ทุกคน <laughs> โอเคทุกคนมันปรับอะไรนะ ปรับอันนี้ปะ อย่างแรกเลยอ่ะมันปรับ skill E ที่รู้ๆปรับ skill E ปกติอ่ะทุกคนมันจะเป็นการตีทีเดียวใช่ไหมแต่มันจะเป็นแบบคลื่นวงกลมใหญ่ๆอ่ะแล้วก็จะมีแบบจะมี
ใช่แล้วก็
stun ใช่ปะแต่อันเนี้ยมันปรับเหมือนตีปกติเลยนะ เห็นปะ กูขำมากนี่แน่
ตอน
นี่แน่
ยิงก็ปรับด้วย
เหมือนว่าของกินดาเปลี่ยนจากแผ่นเป็นวงกลมนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ตาตีเป็นบับเบิ้ล
แต่มัน อันนั้นไงมันคือไอ้แผ่นวงกลมมันอ่ะมันถูกเปลี่ยนเป็นอะไรวะตีปกติมันของคนอื่นอ่ะแต่ฉันเอาจริงมาทุกคนฉันรู้สึกว่ากรินดาอันเก่าอ่ะหรือว่าซูซานอันเก่าอ่ะอันนั้นดีกว่า อันใหม่มันแปลกๆอ่ะมึงเออแต่มันมีข้อดีคือเวลาเราใช้ skill F ใช่ปะ เออมันจะใช้ skill ตีปกติได้นะเห็นปะไม่ล่วงด้วย แต่ทุกคนเห็นเป็นอย่างเงี้ยคือก็จะมันก็จะสามารถโดน
ที่เวลา
damage ได้อาตีหน่อยจ้ะฉีดมา ฉีดมาเลยฉีดมาเลย เห็นปะทุกคนปะเออ ฟองสบู่ไม่ได้ช่วยอะไรน้องเลยจ้ะโดนเหมือนเดิม
<chuckles>
แล้วก็ skill T ปรับใหม่ เวลาใช้อ่ะมันจะล่องหนได้ไม่ถาวรนะทุกคนมันเหมือนเอาไว้ล่องหนเอาไว้สำหรับการหนีเฉยอ่ะแต่ถ้าถูกโดนตีตอนล่องหนก็ กลับมาเป็นอย่างนี้ปกติเหมือนเดิมนะ
เวลาบินแล้วล่องหนจะบินไวขึ้นนะพี่
จริงปะเดี๋ยวลองดูเห็นปะทุกคนเนี่ยมัน
ใช่
ใช่
แป๊บเดียวอ่ะ แล้ว skill R ล่ะ skill R ปรับไหม <laughs> ไม่ปรับ
เหมือนเดิมเลย
มาลองดูบินซิตอนบิน อ่ะเดี๋ยวรอ skill T มาก่อน เนี่ย
ล่องหนมันจะไวขึ้น
เออจริงด้วยนี่ไงเออไวขึ้นจริงๆด้วย ของซูซานก็มีประมาณนี้ทุกคนโอเคเราจะไปดูตัวละครต่อไปกันเลยนะโอเคทุกคนเราจะมาดูทางฝั่งของอากาธาต่อไปกันเลยนะ บินเลย ปรับอะไรวะอากาธา
skill ยิงปกติ โดนปรับจ้ะ
<laughs> อ๋อปกติยิงแล้วมันล่วงใช่ปะ
อันนี้มันไม่ร่วงแล้วมันกระเด็น
มาวันนะพี่ขอลองตีหน่อย เออกระเด็นนี่ไม่ล่วงเห็นไหมทุกคน skill ยังติดอยู่
แต่ก็ยังโกงเหมือนเดิม
เออยังแล้วมันปรับ damage ไหม
ไม่ปรับ
อ๋อ damage แรงเท่าเดิมเนาะ
อืม
โอเค
แต่นะอยากรู้ว่ายิงโดนเกาะมันกระเด็นไหมลองดิ
ไม่กระเด็น
ไม่กระเด็น
โอ้ไม่
โอเคทุกคนเราจะไปดูตัวละครต่อไปกันเลยนะ โอเคทุกคนต่อไปจะเป็นฝั่งของ Jean Grey นะทุกคนนะ อุ้ย Jean Grey เขาปรับ ulti แล้วนี่สามารถเลือกใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
หรือเปล่าอ่ะเนี่ยมันมีลูก ulti อ่ะโอเค skill Jean Grey ที่รู้ๆปรับเหมือนจะเป็น skill สะกดจิตปะเวลาใช้ตอนบินอ่ะ
อือฮึ
ใช่โอ้ยดูปวดหัวโอ้ย
มันเหมือนเป็นการใบ้ skill ทุกคนแล้วก็อันนั้นอะอะไรนะ ทำ damage อะ เราเอาไว้ใช้กับคนที่บินได้นะถ้าโดนแบบ
แล้ว
มันจะเป็นแสงใช่ไหมถ้ามันยิ่งเล็กลงแล้วก็ปุ๊บจะใช้พลังไม่ได้
แต่มันได้ skill แค่2 วินะ2 วิเสร็จปุ๊บมันก็ยิงได้ปกติเลย
แล้ว
จีน
มันมีอะไรปรับอีกปะจีน
ปรับทุก skill เลยพี่เกาะด้วย
เออว่ะเออใช่ใช่ใช่ไม่ไงนะ เอาเลยฮะโอ้ยก็ปรับใหม่ ก็เหมือนนอตเตอร์สเตนเลย อ้า
อยู่นะเกาะยังสะท้อนอยู่
แต่ใช่ทุกคนแต่ก็เวลาตีโดนตีปกติมันจะสะท้อนอยู่นะโอ้ยลิ้นเป็นไรเนี่ยแหละโอเคทุกคนต่อไปเป็น skill E เด้อ skill E ปรับใช่ไหม
ใช่รัวมาก
ยังไงอะ
รัวเลยล่ะ
โว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลิศมากอ่ะยิงรัวมากยิงกี่เม็ดเนี่ย
ประมาณน่าจะประมาณ20กว่าเมตร
20
อุ้ยรัวมากอ่ะแล้วคูลดาวน์แป๊บเดียวเองอ่ะเออกูชอบอ่ะ
ฮิวหน่อยจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปเป็น skill T ทุกคน
อันนี้ปรับใหม่ให้ไกลขึ้นแล้วก็สามารถกดโยนได้
จริงป่ะอ๋อสิอ๋อเอามาลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่
โยนจะเพิ่มเป็น
คิริว มันฮิว
10 damage
มันฮิวว่าไงนะทับอะไรนะคิริว
ฮิว
ครับ
ทับฮิวแล้วก็อ
ฮิวเขียนไงวะ H
S
E A L R ว้าว
อย่าโยน
มา
อ๋อ
โยนยังไงอะโยนนี่แน่
อ๋อ
โอ้ยเออจริงด้วยโยนได้แล้วเออทุกคนโอ้ยโอเค โอเคทุกคนเราจะไปดูตัวละครต่อไปกันนะโอเคทุกคน ต่อไปจะเป็นทางฝั่งของสตอมนะสตอมปรับอะไรบ้างนะ
เอิม skill หมอกจ้ะ
ปรับเกาะ
ยังไงอะ
skill หมอกถ้าโดนถ้าเราอยู่ในหมอกอ่ะเราจะไม่กระเด็น
โดน damage น้อยลง
แล้วมันจะลด
โดน damage
damage ลงเยอะเลยล่ะลด damage ลงเยอะเลย
80ลด damage 80%
อ่ะลองมันต้องฉีดก่อนป่ะหรือว่าต้องใช้ก่อน
เออใช้ skill อื่น
ถ้าเดี๋ยวใช้ skill ยก skill ยกก็ได้ skill ยกพี่จะไม่โดนยกมันจะโดน damage เฉย
อ่ะ เออจริงด้วยอุ้ยเลิศอ่ะ เออเก๋ว่ะ
ๆยิง damage น้อยมาก
โอเคทุกคนเราจะไปดูตัวละครต่อไปกันเลยนะนี่ทุกคนต่อไปเป็นทางฝั่งของคริสติเวอร์หรือว่าอะไรวะชื่ออะไรนะเปียโตรปะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
เปียโต
เปียโตแม็กไมม็อบ
อือฮึ
ปรับอะไรอ่ะอ๋อมันสามารถตีคนกลางอากาศได้แล้วใช่ไหม
ใช่
skill ก็ skill E ปะเอามาเอาใหม่นะวันด้าบินไปนะ เนี่ย เออจริงด้วย
เออแล้วสามารถอันนี้ด้วยเออ skill Q ไม่ต้องกดวิ่งแล้วก็ใช้ได้เลย skill Q
เอ้ย skill R หรือเปล่า skill R
เออหรือเออสักอย่างแหละสักอย่าง
skill พุ่ง
เออจริงด้วยแต่ฉันชอบอ่ะตีมึงเตะคนกลางอากาศอ่ะบินหน่อยได้ปะ
เออ skill พุ่ง
โอ้ไม่โดนมันต้องโดนมันต้องใกล้ๆนี่ว่ะ
แล้ว skill อันนั้นนะพี่ skill Q ทำให้มัน cooldown 1 วิ
skill Q คืออะไรนะเกาะเหรอ
ที่มันพุ่งอ่ะ จะได้เอาไว้หนีเวลาแบบว่า
ดาวจะลดลง
skill วิ่งโดนขัด
เออใช่เออ cooldown เร็วมาก cooldown 1 วิ มา เฮ้ยเฮีย เออโว้ เท่อะ โอเคทุกคนย่าเออเราจะไปดูตัวละครต่อไปกันเลยนะโอเคทุกคนต่อไปจะเป็นทางฝั่งของวีแคนนะทุกคน ตายแล้วจะพูดวีเคน เอ้ยมันเขาปรับพลังมันปะทำไมพลังมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ตรงมือเห็นปะ
ไหนอ่ะ เออปรับปรับปรับ
ปกติมันไม่ใช่อย่างงี้นี่มันจะเป็นวงกลมใช่ไหม
ปรับใหม่ แต่หรือว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยอ่ะ
เออ เอ้ยแล้วมันบั๊กหรือเปล่า
น่าจะบัก
มันควรจะเป็นวงกลมนะ
<laughs> ใช่
มันควรจะเป็นวงกลม
เออมันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
มันบัก
เออเลิศปะ
<laughs> มันบัก
มันปรับอะไรนะ skill T ปะ
skill โล่ E แล้วก็ skill T
อ่ะมาเอาโลก่อนโลปรับยังไงบ้าง
คิวทีลองใช้ไกลๆดูลองใช้ไกล
ที่เอาเมาส์มาใกล้หนูแล้วก็กดโล่
อ่ะ ว้าวแล้วก็ skill E ล่ะ
เป็นทำให้ไวขึ้น
อะไรไวขึ้น
ฉีดไวขึ้น
อ่ะ
ๆอี
เร็ว
เออไวจริง
อ๋ออ๋ออ๋ออีเหรอไม่ใช่ E มันทำให้ไวขึ้นแล้วก็นานขึ้นด้วยฉีดได้นานขึ้น
มาแล้วก็ skill T ล่ะ
skill T พี่คุณต้องใช้ไกลๆดูมันจะไวมากจนถึงศัตรูมันจะช้าลง
โอเคโอเค
ไม่ต้องมาขนาดนั้นก็ได้
<laughs> เอาไปแดก เอ้ยจริงด้วยโอ้ย
โอ้ย
เอ้ยแรงว่ะเลิศว่ะเรื่องราวดีๆ ฮะ
อ่ะโอ้ย
เออ โอเคทุกคนเราจะไปดูทางฝั่งของตัวต่อไปกันเลยนะ โอเคทุกคนต่อไปจะเป็นทางฝั่งของโมนิก้าบ้างนะโมนิก้าปรับอะไรบ้างนะเธอ
มันจะเป็น skill E ยิงยิงปกติจะ อะไรอ่ะ
ใหญ่ขึ้น
จะยิงโดนง่ายขึ้นแล้วก็แต่ damage จะน้อยลง
มี skill เดียวใช่ไหมที่ปรับ
แล้วก็ skill พุ่ง
น่าจะใช่
ฮะ
skill พุ่งเหมือนจะ
อ๋อ skill พุ่ง
ทำให้กระเด็นอย่างเดียว
เออมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
พุ่งไหนวะ
เหมือนบิน บินมี cooldown ไหม
เอาก็
บินเหรอ มี cooldown skill T อะฮะโอ้
เออ skill T เป็นการตีลังกาแบบนั้น แต่ skill เกาะก็เหมือนเดิมมันจะ
มันปรับ skill เดียวใช่ปะ
absorb energy อ่ะไม่แอสซอฟเหรอ
เออ
นะคะเรื่อง
คือโมนิก้าปรับแค่นี้ใช่ไหม
น่าจะใช่
ปรับแค่ skill E นะทุกคนเท่าที่เรารู้นะ โอเค ยา
<laughs> เนี่ย
โอ้ยนี่ก็โอเคทุกคนเราจะไปดูทางฝั่งของตัวต่อไปกันเลยนะจะเป็นทางฝั่งของทรอทุกคนทรอปรับอะไรนะทรอ
อะไร โอ้ย
รอปรับ
skill ทุ่มจ้ะ
skill R ปะที่มันทุ่มอ่ะ
เออ ใช่
ใช่
มันปรับมาไงอ่ะมันแบบปรับเปลี่ยนยังไง
เอ่ม
อืม
เนี่ยพี่มาทุ่มใช่พี่มากดทุ่มตรงเนี้ยแล้วให้เดินมาตรงนี้มันก็จะทุ่มให้
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ยังไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่าง
อยู่ข้างล่างก่อนอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อทุ่มก็ซิมของใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้เอง
โอ้ยมันแรงป่ะ
นั่นแหละ
เอาไว้ทุ่มเอาไว้ทุ่มอันนั้นหรือเปล่าเสาไฟ
เออ
อืม
เบี้ยวสิห้าปึง โอเคทุกคนเราจะไปดูทางฝั่งของตัวต่อไปกันเลยนะโอเคทุกคนเราจะมาดูทางฝั่งของ Human Torch กันนะมา Human Torch ปรับอะไรบ้าง
เหมือนว่า skill T จะใช้ตอนบินแล้วน่าจะหลบ
ฮะ
skill T อ่ะ
ฮะ แป๊บนึงนะเราบินก่อน อ๋อมันปรับอ่ะมันไม่สามารถเลือกตำแหน่งการเผาได้แล้วว่ามันต้องตรงไปอย่างเดียวอ่ะ โอ้เอาแล้วทีนี้จะไปป่วนใครดีล่ะ
อยู่ไหนจ้ะ <laughs>
ปกติอ่ะ skill T มันจะแบบอันนั้นเลือกแบบตามใจเราใช่ป่ะคราวนี้มันต้องพุ่งตรงอย่างเดียวเลย ขยับไม่ได้แล้วจริงด้วย
อยู่หน่อยจ้ะ
อ๋อ
มาน้อง
อ้าวผิด <laughs> อยู่
เฮส โอ้ยโอ้ยพิมพ์อะไรวะ เออ อ่ะ เออทุกคนเนี่ยเราจะไปดูทางฝั่งตัวต่อไปกันเลยนะ
เออได้ใช่
ค่ะ
โอเคทุกคนต่อไปเราจะมาดูทางฝั่งของกัปตันมาเวลกันบ้างเลยนะ กัปตันมาเวลแบบอะไรอ่ะ
ปรับให้มันโยนสั้นขึ้นมั้ง
อืม
อะไรนะ
ปรับให้มันโยนสั้นขึ้น
โยนสั้นขึ้นเหรอ
อืม เออ
อุ้ยอ๋อโดนอีนี้นี่นามันเลยกระเด็น <laughs> อ๋อมันก็ไม่มีอะไรมากทุกคนสำหรับกัปตันมาเวลนะก็จบไปแล้วนะสำหรับการมารีวิวตัวละครที่ปรับและเปลี่ยนถ้ารีวิวตรงไหนไม่เข้าใจเราก็ขอโทษนะทุกคนส่วนคนไหนที่คิดว่ามันยังมีอะไรที่พี่ไม่รู้ว่าสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายอ๋อ